เหมือนมันจะไปทะลุหนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง ที่เรา ที่เราอันนี้ตอนตอนเรา เรากลับมาวนรถกลับมา
ก็เหมือนจะลงแล้วเนี่ย
เออ แสดงว่าเราไปทางนู้นได้
อ้าวแสดงว่าไม่ต้องนี่แล้วไม่ต้องกลับทางเดิมแล้วพี่พิมพ์
มันต้องกลับไป
อืมแล้วทำไมมันพามาทางนี้เหล่างงเนาะ
แต่จริงๆมันต้องขึ้นเขา
กระโดดไปก่อน
คือมันทะลุไปหากันเลยอย่างเงี้ยเหรอคะคือแบบ
ใช่มันมันจะเลี้ยวขวาแล้วไปถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง
แต่อันนี้มันก็ลงแล้วเนี่ย
อืม
อันนี้มันก็ลงแล้ว ถึงอ่ะ
ฮะนี่ทางลงแล้วเหรอจ๊ะ
อืมเนี่ยทางลงเขาเนี่ย
อืม
เอ้าเรา ไม่เจอเกลือเหรอ
เอออยู่ข้างล่างเปล่า
อ๋อบ่อเกลืออีกแปดกิโล
แปดกิโล สุดยอดแล้ว
เปลี่ยนบี
หูอื้อ
เอายาดมไหมจ๊ะ
อยากลองเปลี่ยนบีดู
อืม
อ่าอยากลองเปลี่ยนบีดู
ลูกเล่นมันเยอะนะ
หนูไม่เคยใช้บี
เมื่อกี้น้องบอกว่าอะไรนะ
ลูกเล่นเยอะ
อืม
ยังไม่ค่อยชิน
อะไรชื่อบีนะจ๊ะ
หนูลองใช้เกียร์บี
เกียร์บี
เกียร์ต่ำเหรอ
ใช่ค่ะเหมือนเขาให้ใช้สำหรับมันหนืดมากอ่ะ เนี่ย
อ๋อ
หนูไม่
อืม
นี่เกลือโบราณ
ได้เหยียบอะไรเลยนะ
อ่ะ
อืม
บ่อเกลือโบราณ
เบรกหนูก็ไม่
มันช่วยยั้ง
ใช่
อ๋อ
แต่ถ้าขึ้นเนินก็คงต้องใช้ ต้องใช้ power
เออ
โอ้ยฮะ
คุณเลยเส้นเรามาหน่อยหนึ่งนะ
เออ
คุณเลยเส้นเรามาหน่อยหนึ่งนะ
แต่หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งปุ๊บแล้วมันก็จะมีแยกไปหนึ่งสามสามสามเพื่อจะไปบ่อเกลือ
อ๋อ
ไม่นี่มึงไม่นี่ตึกแกไอ้ไป อันตรงกลางเนาะ นี่ก็เลย
กลัวกลัวเขากลัวเรา เบรกเลย
<laughs> บี เอ็ม นะ
อืมพี่หนูก็กลัวหนูกลัวทุกคนแหละ
<laughs>
อู้ถึงแล้ว
ถึงแค่ถนนหนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง
ไปเที่ยวอีกไหม
เลี้ยวขวา มันก็มีอยู่เท่านี้เนาะ ไม่มีทางไปทางอื่นนะ หกจุดหนึ่งกิโลเมตร อืมตรงนี้ จี พี เอส ทำไมมันให้เรามาตั้งไกลเนาะ
นั่นน่ะสิ
เออ ที่จริงเราไปทางนู้นแล้วมันก็น่าจะ ใกล้สุดแล้วอ่ะ หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งอ่ะใกล้กว่าตั้งเยอะอะ
คุณชีก็หลอกว่าตะกี้เข้าเขาไปรอบเงี้ย
อืม โอ้สุดยอดเลยตรงนี้ สวย
กำลังนั่งสิบหน้ากวนตอบกู
ฮะ
เมื่อตะกี้มันชื่ออำเภออะไรเชียงกลางใช่ไหม
ที่เราเลยแบบ
ใช่
ใช่ค่ะ
น้องที่พิมพ์ใช่ใช่หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งเนาะเชียงกลาง
เออ <laughs> ไอ้ก็ถามฉันเนาะฉันจะรู้ไหม
ที่เรากลับรถน้อยๆอ่ะเข้าไปในหมู่บ้านนะ
ใช่ใช่ค่ะ
อะไร
เนาะหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งเนาะ
ที่เราไปวนเลย
เออมันต้องไปทะลุแหละ
อ้าวแล้วบอกคือไออีกเจ็ดกิโลมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อืมทำไมใกล้แท้
ไม่มีคลื่นมาสู่
เนี่ย ไม่
ลงแล้ว
มันมีอยู่อีกสี่จุดหนึ่งกิโลเมตรเลี้ยวขวา ยังไม่ถึงเลย
สี่กิโล
อืม
ไม่เอา
โหนี่อื้อจน
ขึ้นเครื่องบินเลยอะ
สามจุดแปดแล้ว
แต่ว่า
อืม สักคัน
อืม
สามจุดแปดใช่ไหมคะ
จ้ะสามจุด แปดกิโลสามจุดห้า
ก็จะถึงเลยใช่ไหมคะพี่สุ
ไม่ มันไม่ถึงเลย แค่เลี้ยวขวาไปถนน หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง
อีกสามกิโล
สามกิโลนี่
อืม บ่อเกลือโบราณ
อีกสามกิโลแล้วเลี้ยวขวาไม่ใช่หรือตามป้ายอ่ะ
บ่อเกลือของเรา
เรือของเรา
แล้วเราค่อยไปหาว่าเราจะไปอำเภอเชียงกลางยังไงจากตรงนี้ดีกว่า
เอาเองจะไปอำเภอนั้นไง
ไป
ไม่ มันก็ไปทางนี้มันจะใกล้กว่าทางนี้ไง ถ้ามองแล้วอ่ะ ขากลับเราไง
อืมขึ้นเขาลงเขาไม่ขึ้น
ลงลง อุ้ยเยี่ยวจะแตกคือปวดเยี่ยวเดี๋ยวนี้
เอาเอาเอาเพิ่งฉี่ไม่ใช่เหรอคะ ฉี่แล้ว
ทางลาด ปวดหูข้างหนึ่ง สองกิโล
อีกสองกิโล
ฉันอยากเจอเธอแล้ว <laughs> พี่ไม่ปวดหูป่ะ
ปวดหัว
คุยกับใครสุ
พูดกับพี่มันอื้อไปหมด
เสียงอะไรวะ
แมว
แมวใครร้องวะ
แมวนี้ป่ะ
ใช่
โดนมันหรือเปล่า โดนแมวอ่ะ
เอาไหนเอาแมวมาดูสิมันร้อง
พี่สุนั่งนับมัน
อ๋อ
กระเป๋าโดน
อ๋อ ถ้ามีใครนั่งทับ
เอ๊ะแบบ
แมวจะร้อง
น้ำหนักเยอะ
นอนไปเลย
โอ้ย
รู้ถึงแล้วนู่นอือ
ไหนอ่ะ
เอาใจเย็นๆเห็นหมู่บ้านแล้ว
หนึ่งกิโล
ตั้งกิโลหนึ่งพี่นี้
เออพี่พี่เกิดใจดีดีกว่าสิบ นี่ค่ะ บ้านข้างหน้าของเรา
ใช่ไหมอ่ะ
ขอให้ใช่
ความกดอากาศต่ำ
อืม
อื้อไหม
อืมต้องกลืนน้ำลายเรื่อยๆอ่ะ
อื้อจนปวดเนี่ย
โอ้หินนะ
โอ้
ถ้าฝนตกอันตรายมากเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เนาะแบบนี้
อันตรายมันหินมันจะ
ดินถล่ม
เยอะด้วยอ่ะ
เซาะลงมาน่ะ
ดินถล่ม
เก้าร้อยห้าสิบเมตร
อ๋อ
อืมคุณมาอยู่อะไรไกลแท้
อืมล็อก
โอ้ ฉันไม่ไหวแล้ว
หนึ่งกิโล
เลี้ยวตรงนี้หรือเปล่าเจ็ดร้อย
อีกหนึ่งกิโลแล้วเลี้ยวขวา
เนี่ยเลี้ยวตรงนี้เปล่า
เลี้ยวข้างหน้า
เจ็ดร้อยห้าสิบเมตรเนี่ย
อาจ้ะ
ตรงนี้เหรอคะ
ใช่ไหมอะ
ใช่เหรอคะน้องสุ
อืม
ทำไมมันไม่บอกให้เลี้ยวไปอีกไปอีก
ทำไมเมื่อกี้อีกหนึ่งกิโลเลี้ยวขวา
อู้หำจะพเนตบอง ใช่ป่ะนี่
เหมือนกันไหมอันนี้โรงพยาบาล
น้องสุครับพี่พิมพ์ขอโทรศัพท์หน่อยค่ะ
ค่ะพี่
บ่อเกลือวิวรีสอร์ทร้านหุงข้าว
อันนี้ก็ ก็ดีนะคะแต่ที่พักแพงราคาแบบ โหด
นี่จ้ะ
นี่หรือเปล่าเนี่ย
นี่ไง
เออ
อันนี้คืออะไรไม่รู้
นี่แหละมั้ง นี่แหละ
โอ้ทำไมรถเยอะแท้
ใช่แล้วแหละ อ่ะก็บ่อเกลือเนาะทุกคนมาดู
ตอนแรกคนรถคันนี้จะขึ้นตรงนี้แต่คิดว่าเพื่อน
อ่ะ
เออถึงแล้วอีกร้อยสิบเมตรเลี้ยวขวาถึงแล้ว
จอดอยู่ตรงนี้
ถึงแล้วจ้ะ
รถจอดอยู่ตรงนี้เต็มเลยเรา
ถึงแล้วจ้ะ
อ่า
ไม่ควรขึ้นอย่างเงี้ย
อยู่ทางขวา